รถยนต์มือสอง ผมเลือกแสงอรุณออโต้คาร์ออกรถเพียง 7 บาท ไปดูกัน รับประกันเครื่องเกียร์ 5 ปี 20,000 กิโล ซ่อมฟรีทุกอาการ 30 วันครับผม สนอกสนใจมาดูได้ที่ แสงอรุณออโต้คาร์นะครับ มีหลากหลายรถ เก๋งกระบะมีครบหมดเลยครับผม สนใจรถยนต์มือสอง อย่าลืมทักมาที่แสงอรุณออโต้คาร์มีอะไรดีๆ ให้ท่านได้รับชมแล้วก็รถสวยๆ รอท่านอยู่นะครับ ห้ามพลาด ขอบคุณที่เข้าถึง Signature Layer Custom Soft Power on the Rock Beauty อร่อยมันตอบโจทย์ มันเข้มข้น มันลงตัว เป็นอะไรที่หาความรู้สึกได้หมดเลยครับ ในความรู้สึกที่ท่านแบบแพนกล้องไปดูรถสวยจริง ๆ ครับผม โอ้โห เป็นบรรยากาศที่แบบสวยไปหมดเลยครับ